Hello Hello everyone สวัสดียามเช้าสายๆค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูน้ำใจ พามาชมสวนนะคะ mini garden ของคุณครูนะคะ ในส่วนของมุมบอนสีนะคะ ตะกี้คุณครูก็นั่งมองอยู่ ครูก็โอ้ทำไมบอนกลุ่มนี้ ใบเขาเริ่มโตใหญ่โตนะคะ เจริญงอกงามดีจังเลย โตวันโตคืนว่างั้นเถอะนะคะ ก็เลยอยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แบ่งปันกันชมนะคะ คุณครูน้ำใจไม่มีแบ่งปันแยกหน่อหรืออะไรให้นะคะ เพราะคุณครูก็กำลังสะสมอยู่นะคะเนี่ยของคุณครูก็กำลังปลูกอยู่ ก็ยังเป็นมือใหม่หัดปลูกอยู่นะคะ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครูนั่งมองดูมองดู มันจะมีบอนสีอยู่ชนิดหนึ่งค่ะ ใบเขาโตเอาโตเอานะคะ ไม่ใช่ใบนี้หรอกนะคะ ใบนี้ก็โต เขาก็โตเขาก็ใหญ่ดีอะค่ะนะคะ เนี่ยเขาก็งามดีนะพริกกับเกลือนะคะ แล้วก็อีเหนานะคะ อีเหนาเขาก็เริ่มละ ต้องเป็นอันนี้ค่ะ อีเหนาอันนี้ค่ะ อันนี้ หลังจากที่ทิ้งใบไปแล้วเขาก็เพิ่งจะออกอะไรล่ะ ออกใบใหม่มาให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใบนี้สวยสุดเลย ใหญ่สุดนะคะ แล้วก็ต้นแล้วก็บอนสีนี้ก็เหมือนกัน นกกระทานะคะ นกกระทา ที่เริ่มแรกคุณครูเอามาปลูกก็มีนกกระทา มีอีเหนา แล้วก็ช้างเผือกใบบัวนะคะ 3 ชนิดนี้คุณครูเอาเริ่มมาปลูกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ซื้อหัวเข้ามาแล้วก็มาปลูกนะคะ นกกระทาก็ทิ้งใบเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะออกมาให้คุณครูชื่นชมอีกหนึ่งใบนะคะค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะอันนี้ก็ทิ้งใบนะคะ ลูกไม้นะลูกไม้หน้าชมพูเนี่ยแหละค่ะเขาก็ทิ้งใบไป แล้วก็ขึ้นมาทีละใบก็สวยงามนะใบใหญ่ด้วยนะคะ แต่ต้นนี้สิคะ ใบโตใหญ่โตก้านก็สูงสูง นี่นะคะ คุณครูย้ายมุมมาอยู่ทางนี้ เพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนของบอนที่มีสีออกค่อนข้างเขียว นะคะ เขียวแล้วก็มีลาย นะคะ มีลายกัดสีเป็นสีแดงบ้างขาวบ้าง นะคะ แดงขาวก็อย่างหงเหินนี่แหละค่ะ นะคะ แล้วก็ บอนสีหน้าชมพูนี่แหละค่ะ ถ้าจะเขียวขาวก็เป็นอีเหนาเนาะอีเหนา นะคะ สำหรับต้นนี้ค่ะ นะคะ อยากให้ชมค่ะอยากให้ชมนะคะแบ่งปันกันดูเนาะดูความยิ่งใหญ่ นี่แหละค่ะ ช้างเผือกใบบัว นะคะช้างเผือกใบบัวของครูน้ำใจคืนชีพแล้วค่ะ เนี่ยคืนชีพแล้ว ใบเขาใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ ใบใหญ่มากเลย เนี่ยใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้เลยค่ะ เขาก็เพิ่งจะ โผล่ขึ้นมาได้สักประมาณ1สัปดาห์นะคะ ก็โตเอาโตเอา ส่วนใบนี้นะคะเกิดก่อนนะคะเนี่ย เขาแตกใบนี้แตกก่อนนี่เริ่มแก่แล้ว นะคะ แล้วก็มีใบนี้นะคะ แล้วก็มีใบนี้และนี่ใบนี้ล่าสุดนะคะ ล่าสุด นะคะ ล่าสุดเลย นะคะ โอ้เขากัดสี ดูเส้นใบเขาสิคะ ดูเส้นใบนะคะเขาจะแดงชมพู สดสวยดูไกลๆเหมือนกับ รังสีของพระอาทิตย์เลยนะคะ ตอนเช้าจะแดงมากเลย เหมือนกับรัศมีของแสงพระอาทิตย์ สำหรับใบเก่าเนี่ยมองไปมองมาแล้วเหมือนขา spider เนาะ <laughs> เหมือนขา spider ข้างละสี่ 1 2 3 4อันยาวๆเนี่ยคือหางเขา อันนี้คือขา1 2 3 4นะคะอย่างกับขา spider ขา spider นะคะ กระถางนี้ เขาเพิ่งจะฟื้นคืนชีพมานะคะ ออกหลายใบเลยค่ะ ออกหลายใบเลยนี่นะคะ ใบเล็กๆเนี่ย เพิ่งออกนะคะ ช้างเผือกช้างเผือกใบบัว สวยงามนะคะ เนี่ยที่ครูอยากจะถ่ายทำวันนี้ก็คือ ใบนี้แหละค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆดูความงามของเขานะคะ นี่แหละค่ะช้างเผือกใบบัวคืนชีพอีเหนาก็คืนชีพขึ้นมาแล้ว นะคะ ส่วนต้นนี้เขาก็งามของเขาอยู่แล้วล่ะ เนี่ย เขาก็งามของเขา ใบไม่มีสลดเลย นะคะใบใหม่มาก็สวย น้ำเข้าไปขัง <laughs> นะคะ สวยงามสวยงามเนาะ โซนนี้สีเขียวคุณครูเอามารวม ก็จะลองดูว่าถ้าเขาอยู่ในกลุ่มของสีเขียวเนี่ยจะเป็นยังไง ครูก็ว่าสดชื่นดูนะ สดชื่นดีค่ะดีค่ะ มันเขียวเขียวเขียวขาวขาวมีชมพูบ้าง ก็ดูสดชื่นดีค่ะ นะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็คงจะ ชื่นใจกันพอประมาณเนาะ นะคะ ก็ขอยุติการถ่ายทำ วิดีโอคลิปนี้แค่นี้นะคะ จากลากันด้วย ช้างเผือกใบบัวนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากนะคะทุกท่าน See you again See you again ค่ะ บ๊ายบาย.